ครับผมดรอุ๋งจากช่องเซมินาพาม่วนในห้องสารของ World Wide Seminar for You Donate วันนี้เรามีบรรยายกันที่โรง แป้งมันกาฬสินธุ์นะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ หลักสูตรเนื้อหาเป็น digital marketer นักการตลาด สมัยดิจิตอลนะครับ เอานำดิจิตอลมามาใช้บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
พร้อมๆกัน เอาเริ่มจากมือถือก่อนนะครับมือถือ มือถือก็ ไปที่ YouTube Studio นะครับแล้วก็ไปที่วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ วิเคราะห์ข้อมูล ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Analysis นะครับ จะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างนะครับ Analysis ที่เมนูด้านบนจะมีคำว่าภาพรวม เห็นไหมครับ เห็นคำว่าภาพรวมไหมครับ ภาพรวมนะครับ ถ้า ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะเรียกว่าแดชบอร์ดนะครับ ภาพรวมบอกอะไรเราบ้างครับอันดับแรก บอกยอดดู ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่ครับ ศูนย์ นะครับ
มีแค่อาจารย์ดูคนเดียว
อ่าบอกยอดดูนะครับบอกยอดดู ยอดดูนะครับอันนี้ผมมีข้อมูลก่อน ภาพรวมนะครับ
เออทำตำรวจดิตำรวจ แต่วันนี้ในพันนะ เออโอเคนะเอาปรึกษาปรึกษากันว่าจะออกอะไรคือต้องคาดการณ์ว่าฝั่งตรงข้ามต้องออกอะไรเราต้องออกนะ ตั้ม เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในการอบรมสัมมนาวันนี้ ทีแรกก็เข้าใจว่าจะมีแต่ผู้ชายนะเพราะเป็นโรงงานแต่ผู้หญิงตรึมครับวันนี้มีผู้ชายอยู่สองสามท่าน ก็บรรยากาศสนุกสนานกันนะครับนำความรู้ที่ใช้ ไปเรียกว่าประยุกต์ใช้ในงานและก็ประยุกต์ใช้ในส่วนของ ชีวิตส่วนตัวที่ครอบครัวได้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ